ไปให้กำลังใจหมู่บ้านนี่ก็เพิ่นมาเอาโลงศพนี่แต่มาเห็นมอมแม่นเพิ่น ปูของพ่อหมูมา ไปเอาไปให้เขาเจ้าถ่ายรูปไว้ส่งมาให้อาจารย์ บ้านน้องเกณฑ์สร้างเนาะยังบ่ทันได้เบิ่งไล่อยู่ว่าแต่พอผลก็บ่ฮู้จักว่าผู้ใดบ้านน้องเกณฑ์สร้างก็ได้ บ่ได้ไปบ้านน้องสร้าง ครับเป็นโรคไตไว้ไตไว้ เป็นโรคไตไว้โอ้ยเราสังขารกับผู้เฒ่านี่นั่นแหละ โรคภัยไข้เจ็บ หมู่ขึ้นนี่ทิตตะก็โทรมาหาโทรไปหาทิตตะ โยมพอ ลูกไส้ของโยมพอวอนั่นแหละนะถามข่าวโทรมาอาจารย์บ่ได้รับ อาตมาบ่ได้รับช่วงประมาณ 6:30 น.บ่ได้รับก็เลย หลังจากเขาออกจากนี่ก็เลยโทรหาก็เลยทิตตะโทรมา ว่าอยากทำบุญนำให้ลูกไส้นี่อยากฝาก อาจารย์เอาเลขบัญชีมาให้เนี่ยก็เลยถามข่าวเป็นยังไงเป็นยังไง ค่ะไอ้ มัน หมอเขาก็ว่าติดเลือดในไอ้ติดเชื้อในกระแสเลือดมันว่าเด็กน้อยนี่นะ ไอ้โรคอะไรมันก็สิ โรค ภัยไข้เจ็บโรคไข้น้ำเนไข้ นะ โควิดน้ำเนแหละขึ้นว่านะ ก็ทำใจในอาจารย์นั่นนะแต่ว่าแม่ยายนี่ หายหลายนะเสียใจหลาย ก็คือแม่ยายแม่เฒ่านะ แต่ว่าที่ทิตตะก็พอจะเข้าใจเข้าใจพอเราเข้าใจ ว่ามันเป็นธรรมดาสังขาร แต่มัน เขามีโรคประจำตัวไหมอาจารย์บอกถามบอกว่าก็ มันก็ ตอนเด็กๆมันก็กินอะไรไม่ค่อยได้มากเต็มที่นะมันจะเอียออกมาโหลดดูทันว่าเรา เด็กน้อย อันนั้นโรคภัยไข้เจ็บ เราก็ไม่รู้เนาะเขาลูกหลานเขามี บุญมีกรรมมายังไงก็บอกว่าเขาให้ไปสุคติเด้อล่ะเราถ่ายรูปมาให้อาจารย์ดูหน่อยมันเห็นหน้าจื้อบ่ได้ ถนัดนะมือไปว่างปากซอง เราก็เลยถ่ายรูปมา ว่า ทำบุญอุทิศให้เขานั่นแหละ บอกว่า ผมก็รูปตั้งไว้นะในบ้านผมได้ไม่ได้เป็นอย่างเนาะรูปลูกเขาเนาะ <laughs> ไม่ยานนี้เนาะ ก็ดีก็เลยก็ไปทำได้ นั่นนี่เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่ มันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่เรามันก็เศร้าโศกเสียใจทุกคนเป็นธรรมดาแต่ว่าจะวางใจ จะ ระงับจะความเศร้าโศกได้ มากขนาดไหนแต่ละคนก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจ กำลังธรรม ที่พวกเราได้ ฝึกฝนอบรมเนี่ยโยมแม่ทั้งหลายมันเป็นเรื่องที่พวกเราต้องเรียนรู้ศึกษา หรือเราทำความเข้าใจ ในชีวิตบางครั้ง มีอุปสรรค มีปัญหาบางครั้งเรา ไม่รู้หรอกว่าบางทีอดีตเจ้ากรรมนายเวรเข้ามา บางทีบุญน้อยเกินไปอย่างเงี้ย เวลา ชีวิตเรามีอุปสรรคบางทีเราจะไปโทษโน้นโทษนี้ไม่ได้มันต้อง มาดูที่ตัวเราเอง ฉะนั้นถ้าเราสังเกตดูว่าเรา มีอุปสรรคมากก็ให้รู้เลยว่านั่นคือบุญกำลังจะ น้อยละ บุญน้อยละให้เราเติมบุญของเรา ให้เติมบุญได้ปฏิบัติ บุญมีอะไรขวางหน้าทำไปเนาะไม่ต้องไปนะ บุญเล็กบุญน้อยทำไปใช่ไหมทั้งหลาย แต่บุญใหญ่เราทิ้งไม่ได้ก็คือบุญภาวนานี่แหละ5 นาที10 นาที ขอให้ได้ทำ แล้วมาจังพา ญาติโยม พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ญาติโยมขอให้ได้ทำ อย่างน้อยๆเช้าเช้าเย็นเท่าไหร่ขอให้ได้ทำ ในสวดมนต์ภาวนา เดี๋ยวมันดีเองเรื่องไม่ดีเดี๋ยวลายมันผ่านไปเร็วมาก ยิ่งเราได้ภาวนาได้พัฒนา มันจะย้อนพิจารณาเรียกว่าอตีตาปัจจเวกเรียกว่าพิจารณาย้อนหลัง ตั้งแต่เช้ามาจนถึงเย็นวันนี้อย่างเงี้ยเวลาเรานั่งสมาธิ เราตรวจดูว่าเราขาดตกบกพร่องตรงไหนเราแก้ไขได้ยังไงจะแก้ไข มัน จะย้อนหลังมันจะพิจารณาย้อนหลังเรา จะค่อยรู้ว่าข้อบกพร่องอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็จะแก้ไขมันเปลี่ยนใจของเราได้เร็ว เพราะเราจะมารู้ทันแล้วก็จะมาลดอยู่แล้วตั้งใจมาลดมาละแต่บางครั้งมันเผลอเราไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเสียใจแต่มันเป็นธรรมดาของคนที่มันต้องมี พลาดมีเผลอบ้างสติที่เรายังไม่ได้ ฝึกได้อย่างสมบูรณ์มันก็ต้องเผลอธรรมดาแต่เราไม่ได้เกิด ต้องน้อยเนื้อเสียใจขนาดที่จะไม่ทำอะไร มันมีแต่อย่างภาคเพียร จะรู้เท่าทัน จะฝึกจิตฝึกใจของตนเองเนี่ยให้รู้ ให้เข้าใจให้มาก ทำอะไรให้เรามีสติรู้สึกตัวนั่นแหละ ความรู้สึกตัวของเรานี่แหละมันจะเป็นการปฏิบัติธรรมทุกอิริยาบถเมื่อเราทำมันเล็กละน้อย ทำอะไรเดินก็ตามยืนก็ตามนั่งก็ตามนอนก็ตามพระพุทธเจ้าถึงมาให้มีสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมนั่นแหละ เมื่อเราทำรู้ตัวทั่วพร้อมบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็จะเกิด หรือว่าเกิดความ เข้าใจสติปัญญาจะแก้ทุกข์ได้ อย่างสิ้นเชิงเลยเพราะอะไรเพราะการสั่งสมทำบ่อยๆรู้สึกตัวบ่อยๆเมื่อรู้สึกตัวบ่อยๆก็เหมือนว่าเรามีสติอยู่ตลอดนะมากขึ้นเรื่อยๆ เวลาจะเจออะไรมันก็ ทันตัดได้ทันวางได้ทัน นั่นเป็นลักษณะของเรา ที่จะต้องเอามาประพฤติปฏิบัติ มีความสุขด้วยดิถ้าเราฝึกความรู้สึกตัวมีสติเวลาเราเดินจงกรมนั่งสมาธิรู้สึกตัว อ่านหนังสือจะยืนจะเดินจะนั่งนอน แม้จะนอนก็ให้นอนอย่างเป็นผู้มี ภาวนาในใจพุทโธให้มันหลับไปธัมโมสังโฆเมตตา เราจะมีความสุขจิตของเราจะสุขยิ่งเราได้คิดถึง บุญที่เราได้ทำไม่ว่าเป็นบุญอะไร พี่น้อง ที่ได้มาร่วมกับเราก็เป็นอะไรที่ เกิดความสุขเป็นภาพแห่งบุญที่พวกเราได้ร่วมกันปฏิบัติต่างคนต่างปฏิบัติ นะรักษาความสงบรักษากายวาจาใจของคนให้ดีให้งามมันเป็นอะไรที่ดี มันเป็นอะไรที่รู้สึกได้ ความรู้สึกสัมผัสได้ของความสุขของความสงบของความเย็น ใน ที่พวกเราได้มาร่วมกันเป็นกัลยาณมิตร ไม่มีอะไรที่เราจะแก้ไขไม่ได้ถ้าเราสามารถที่จะ ฝึกตนเองให้ดีๆแก้ได้หมดเราได้ มันเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะแก้ ข้อบกพร่องของพวกเรา นะเป็นไปเพื่อที่จะให้มันเจริญในธรรม ธรรมที่จะทำให้เราเข้าถึงธรรมที่เป็นอริยะเบื้องต้น ก็คือการเป็นผู้ได้คบ คือว่าคบสัตบุรุษ พระพุทธเจ้าว่าให้คบสัตบุรุษให้คบบัณฑิตนักปราชญ์ให้ผู้ แล้วก็ได้ฟังธรรม ฟังธรรม แล้วก็ได้ เอาไปใส่ใจคือว่าโยนิโสมนสิการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย แล้วก็ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเข้าถึงธรรม เมื่อเราได้คบกัลยาณมิตรคบสัตบุรุษได้ฟังธรรมแล้วก็เอา ไปใส่ไว้ในใจคือว่าโยนิโสมนสิการใคร่ครวญ แล้วก็นำไปปฏิบัติธรรมที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น สิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจสิ่งที่เรายัง ขาดตกบกพร่องมันก็จะเพิ่มเติมให้สมบูรณ์ให้เต็มขึ้นเรื่อยๆสังเกตดูก็ได้ถ้าเราฝึกบ่อยๆมันง่ายต่อการที่จะแก้ถ้าเราได้ภาวนา แก้ได้ยากง่ายแก้ได้เร็วกว่าคนอื่นด้วยถ้าเรามีภาวนา มีสติ มีสมถะมีวิปัสสนา เพราะมันเป็นสิ่งที่จะมาแก้ใจเราโดยเฉพาะ ฝึกกายฝึกใจให้เรา เป็นผู้ที่ห่างไกลจากความทุกข์ได้เบ็ดเสร็จเลย นะไปฝึกทั้งโลกเนี่ยฝึกร่างกายให้แข็งแรง เป็นนักกีฬาเป็นนักมวยเป็นอะไรก็ตามก็ฝึกเอาเฉพาะร่างกายแต่จิตใจก็ยังไม่ได้สามารถที่จะ สลัดจาคะความทุกข์ในใจได้ มันคนละส่วนกัน อันเราฝึกกายของทางโลกเพื่อจะเอาความเข้มแข็งแข็งแรงไปต่อสู้ แต่เรามาฝึกทั้งกายทั้งใจกายของเราก็ไม่ใช่ว่าจะอ่อนแอนะ คนที่มีกำลังแข็งแรงเป็นนักมวยเป็น นักกีฬาที่เขาว่าดูว่าใครแข็งแรงเรานี่สู้เขาไม่ได้ แต่ถ้าจะมานั่งสมาธิสู้กับเราเนี่ยอาตมาว่ายังอาจจะสู้พวกเราไม่ได้นะ มันแข็งแรงคนละอย่างกัน นะ เอามานั่งสู้กับไม่ไงค่ำเขาเดี๋ยวต่อให้เลยซุ่มนักมวยแข็งแรง <laughs> ห้ามลุกไปสิยุได้โดนก็กันไม่ค่ำไม่น้อยสินะโยมแม่ อาตมาเนี่ย จะลงปุ่นแล้วผู้เฒ่ากันแหละไอ้พวกนักมวยแข็งแรงเนี่ยอ๋อนั่งในโดนไปเลยนะ มันขึ้นอยู่กับจิตด้วยนะ นั่นนะขึ้นอยู่กับจิตที่ได้ฝึกมามีความพอใจมีความ สงบมีสติมีสมาธิ เราได้ฝึกกายไปด้วย แต่กายเราไม่ได้ไปฝึกเอาแบบแข็งแรง ฝึกอดทนโดยการข่มใจสำรวมใจ นี่ก็เอิ้นครับ ฝึกกายได้ กินวันละครั้งวันละเกินให้2 ครั้งก็ได้เราฝึกได้เนี่ยพวกเราฝึกกายแล้ว นั่งยังไงเดินยังไงยืนยังไงนั่งนอนเราฝึกแบบมีสติ รู้สึกตัว นั่นแหละใจของเรามันถ้าเราฝึกอย่างนี้ใจของเรามันก็จะ รู้เท่าทันความทุกข์ในใจไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ ปัญหาอะไรนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา พอเรารู้เราปัญหาเรื่องอื่นมันเป็นเรื่องน้อย ปัญหาใหญ่ของเรามันคือเรื่องการที่จะมาสำรวมระวังเพื่อละกิเลสเพื่อคลายกิเลสของเรา อันนี้คือเราเข้าใจแล้วมันจะเป็นเรื่อง มีแต่จะละมีแต่จะลดมีแต่จะ ทำให้ไม่ให้มันเกิดขึ้น นะถ้าเราจะเปรียบเหมือน เต่า เต่านี่มันสำรวมมันระวังภัยมันมาก มันเวลาไปหากินตามริมคลองริมหนองน้ำเวลาเจอหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกมันจะจ้องกิน เต่ามันก็เข้าไปมันหมายว่าจะทำมากิน ทำร้ายเต่าแต่เต่าก็รู้ พอหมาจิ้งจอกเข้ามาจะกินมัน ว่าจะทำร้ายมันมันก็หดอายตนะทั้งห้า ทั้งหัวขาทั้งสี่ขาแล้วก็ ทั้งหางหดเข้าไป กระดองเนี่ยเป็นเครื่องป้องกันรักษา รออยู่อย่างนั้น ไอ้หมาจิ้งจอกมันก็รอได้พอสมควรแต่มันสู้ความอดทนของเต่าไม่ได้มันก็จากไป ก็พ้นภัยจากอันตราย อันนี้เต่านี่มันก็สอนให้พวกเราได้เห็นว่า แม้เราจะมีภัยอันตรายถ้าเรามี สติหด นะเราก็คือว่าสำรวมนะละ เพื่อเราปิดตาปิดหูปิดจมูกปิดลิ้นปิดกาย ให้จ้องดูที่ใจของเรา อันนี้เราจะได้รู้ว่า เราสามารถที่จะควบคุมได้เวลามีภัยเราก็พยายามที่จะ ให้รู้ทันทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ให้ใจของเรารู้ให้เรามีความนิ่งให้เรามีความรู้ว่าภัยมันจะมาเกิดขึ้น มากระทบนั่นแหละคือการกระทบทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกทางลิ้นทางกายทีนี้สติคือใจของเราเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมได้ไหมทันไหม นะเหมือนเต่าที่มันสามารถที่จะรักษาอวัยวะหดเข้าไปใน กระดอง นิ่งเฉยไม่กระดุกกระดิก เหมือนเรามานั่งภาวนานิ่งเฉยไม่กระดุกกระดิกคือปิดทวารทั้งห้า ตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็จ้องดูที่จิตที่ใจของเรามีสติทุกอิริยาบถทุกลมหายใจ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงจะเห็นจิตตนเองขาดตกบกพร่องยังไงมันก็จะเสริมเติมเต็ม โดยการฝึกเป็นผู้มีสติอยู่ตลอด เมื่อเรามีสติฝึกจิตของเราให้เป็นปกตินะทำใจปกติ ความปกติของจิตเนี่ยเป็นความสุขที่สุดเลยโยมพ่อโยมแม่ จิตของเราที่ปกติเนี่ยเป็นจิตที่ไม่วิ่ง ไปตามอารมณ์ต่างๆเป็นจิตที่อิสระเป็นจิตที่ไม่มี ความ เอ็นเอียงไปข้างซ้ายข้างขวานี่คือจิตที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านไม่ได้หวั่นไหวไม่ได้ยินดียินร้ายกับความรักความชังยินดี ในรูปรสกลิ่นเสียงยินร้ายในสิ่งที่ไม่น่าพอใจ นะเพราะมันเจอทุกคนไม่ว่าเราไม่ว่าพระอริยเจ้าไม่ว่าปุถุชน อารมณ์ที่มันจะน่าพอใจไม่พอใจมันเกิดขึ้นกับได้ทุกคนทั้งพระอริยเจ้าทั้งพระ ทั้งปุถุชน แต่ผู้ ที่ท่านได้ฝึกแล้วเราพระอริยเจ้าพระอรหันต์ท่าน พระพุทธเจ้าท่านไม่ไปหวั่นไหวไม่ไปยินดียินร้ายนะ อะไรจะเกิดขึ้นท่านมีสติรู้ทันมีแต่ทำใจวางใจได้ปลงธรรมสังเวชได้เข้าใจในเรื่องของบุญของกรรม ว่ามันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เนี่ยท่านรู้ ท่านเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งมันเป็นอย่างนั้น แล้วเราจะ ปฏิบัติ ให้มัน รู้ทันกรรมได้ยังไงมันมีกรรมเป็นแดนเกิดแต่ว่าเราสามารถที่จะ รู้เท่าทันกรรม คือสามารถที่จะปฏิบัติ เอากรรมดีปัจจุบันเนี่ยเพื่อจะมา ให้มันผ่อนหนักให้เป็นเบาแล้วก็ปฏิบัติให้รู้ทันให้แก้ไขกรรม เราจะแก้ไขกรรมได้ก็คือแก้ที่ตัวเราเอง พินัยกรรมที่เราได้สร้างไว้ในอดีตอย่างเงี้ยกรรมที่ไม่ดีบ้างดีบ้างแต่ว่า กรรมส่วนที่ไม่ดีเราจะแก้ด้วยการ ทำความดีในปัจจุบัน แล้วอะไรเกิดขึ้นไม่ต้องหวั่นไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหวยอมรับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ถ้าเรามีสติมีธรรมะในใจนี่ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเลย อะไรเกิดขึ้นยอมรับในหมดมีแต่ความเข้าใจ คิดถึงคำพุทธเจ้าท่านบอกว่าเรามันสบายสบายใจเลยท่านโยม ความมีเมตตาความให้อภัยนี่ฝึกไม่บ่อยบางทีมันเผลอมันก็ฝึกได้เรา เพิ่มมาอีก แต่ก่อนเคยเมตตาเช้าเย็นอย่างเงี้ย ส่วนรวมส่วนตัวเราจะทำให้มาก แม้นปฏิบัติส่วนรวม เช้าเย็นบ่าย แต่ส่วนรวมเราจะให้มากฝึกให้เป็นผู้เสียสละ ความไม่เห็นแก่ตัว เป็นคุณธรรมของเหล่าพระอริยเจ้าความไม่เอารัดเอาเปรียบ ความซื่อจริงซื่อสัตย์ความ จริงใจ ความให้อภัยอโหสิกรรมเนี่ยเร็วมาก จิตที่มัน มีธรรมมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะระลึกถึงธรรม คนมีธรรมนี้จะอยู่อย่างนี้ก็เย็นอยู่เย็นเป็นสุขไม่เร่าร้อนโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายสบาย พอเรามาฝึกทุกคนมาฝึกกายฝึกใจมาอบรมกายอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญา ถ้าเราอบรมดีแล้วความสุขก็เกิดขึ้นการเข้าถึงธรรมก็เกิดขึ้น หน้าที่ของเราคือการอบรม เมื่ออบรม พอสมควร เข้าที่เข้าทางเวลาอบรมได้พอสมควร ผลก็เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าว่าเปรียบเหมือนชาวนาอย่างเงี้ย ชาวนามีหน้าที่หว่านมีปรับพื้นนาไถ แล้วก็เอาพืชนั้นหว่านเอาข้าวนั้นหว่าน หว่านแล้วก็ดูแลวัชพืชเอาน้ำเข้าเวลาน้อยเอาน้ำออกเวลามากดูแลศัตรูพืช แต่ชาวนาไม่สามารถที่จะบอกให้ข้าวออกรวงวันนี้วันพรุ่งนี้ได้ นะเมื่อถึงกาลถึงเวลาข้าวก็จะออกรวงตามกาลตามเวลาที่เขา ที่จะพึงได้พึงเป็น แต่ชาวนาไม่สามารถที่จะอ้อนวอนว่าข้าวเอ้ยจงออกวันพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ ไม่สามารถ แต่ชาวนามีหน้าที่คือการทำหน้าที่ให้ดี คือหว่านพืชแล้วก็ดูแลวัชพืชใส่ปุ๋ยดูแล เมื่อถึงเวลาสมควรข้าวในนาก็จะออกรวง การปฏิบัติพระพุทธองค์ก็ว่าเหมือนกัน เรามีหน้าที่อบรมกายฝึกกายยังไงอบรมศีลรักษาศีลให้เราดีอบรมจิตไม่ให้จิตของเรามีสติรู้เท่าทัน อบรมปัญญาให้เห็นตามความเป็นจริง อย่างนี้อยู่บ่อยๆเมื่อถึงเวลาความ ที่เราจะได้รับผลมันก็จะเกิดขึ้น เมื่อถึงเวลา ขอให้เราเข้าใจอย่างนี้อย่าใจร้อน เราการปฏิบัติอย่าใจร้อนขอให้ทำไป ไม่หยุดไม่หย่อนแต่มันจะถึงเอง แผ่นดินนี่ขุดลงไปพระพุทธเจ้าว่า ไม่วันใดวันหนึ่งก็เจอน้ำ ในใต้แผ่นดินมีน้ำทุกที่ จะช้า จะลึกจะตื้นสุดแล้วแต่ บางที่ เหมือนบุญวาสนาพวกเราเหมือนกันโยมพ่อโยมแม่ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมีบุญวาสนาเคยทำมาพอมาทำเอาใหม่แป๊บเดียวสงบสติปัญญาเป็นผู้ไหว้ง่ายเป็นผู้ รู้ง่ายเข้าใจง่ายแต่ บางคนอาจจะต้องใช้เวลาค่อยบอกค่อยสอนค่อยกล่าวค่อยปฏิบัติไปก็จะรู้เห็นเอง เพราะไม่เหมือนกันบุญวาสนา แต่รู้ว่าถ้าเราทำไม่หยุดไม่หย่อนก็จะไม่เจอเหมือนการขุดลงไปในดิน จะต้องเจอน้ำ ไม่ช้าก็เร็วไม่ลึกก็ตื้นอย่างน้ำอยู่ในวัดเราเนี่ยระดับน้ำเนี่ย ประมาณ6 เมตร แต่เจาะลงไปเนี่ย ระดับน้ำอยู่ประมาณ6 เมตร ในสถานที่ตรงนี้พวกเราบริเวณนี้น้ำไม่ลึก แต่อยู่ บ้านโยมพ่อวอนว่ากันว่า130 กว่าเมตรนู่นนะปากช่อง180 เมตรต้องขุดเพราะว่ามันต้องผ่านหินใต้ดินใต้อะไรไปขุด จ้างขุดทำประปาทำน้ำซัมเมอร์เพื่อจะปลูกเกษตร มันไม่เหมือนกันอันนี้ก็คือเราสามารถที่จะเข้าใจได้ เพียงแต่ว่าเราตั้งใจอบรมกายอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญาของเราให้ดีๆนะถ้าเราอบรมดีแล้วสิ่งที่ไม่เคยรู้ก็จะรู้สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็จะเห็น ความสุขความสบายใจความวางก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย เรารู้สึกว่าเราเบา ง่าย จะมีอะไรเกิดความโกรธแต่มันก็หายง่ายเกิดความโลภมันก็รู้ทันเร็วความหลงมันก็จะไปลดเพราะเรามา ลดอยู่แล้ว เป้าหมายของเราก็คือ มรรคผลนิพพานคือความเป็นอริยะ ความเข้าเป็นผู้มีธรรมอันไพบูลย์ในจิตในใจ ต่างคนต่างมาอย่างนั้นแม้แต่พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ได้มาก็มาสั่งสม เพื่อจะทำที่สุดแห่งทุกข์ยิ่งมีธรรมมากเท่าไหร่ก็มีความสุขมากเท่านั้น พอจิตของเราถ้าเข้าใจธรรมะก็เป็นบรมสุขแล้วล่ะ ทำไมพระพุทธเจ้าพระ อรหันต์ท่านจึงเป็นผู้มีความสุขที่สุดเพราะจิตมันไม่มีทุกข์ จิตมันไม่รักไม่ชัง ถ้าจิตไม่รักไม่ชังไม่ยินดียินร้ายนะเป็นจิตที่ มีความสุขที่สุด เพราะความรักความชังเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะถ้าจิตอยู่กลางๆจิตเฉยมีแต่พรหมวิหารในใจล้วนๆนะไง มีคุณธรรมอย่างนี้เราจะรู้ว่าโอ้จิตของเราถ้าได้ฝึกมาดีแล้วจะมีความสุขนำสุขมาให้เหมือนพระพุทธเจ้าว่าจริง แต่จิตนี้ฝึกยากแต่ถ้าฝึกแล้วก็จะนำสุขมาให้ ดังนั้นขอโมทนาสาธุ บุญหลายๆอยู่ดีมีแห้ง บุญคุ้มบุญรักษาพระคุ้มครอง อยู่ เตรียมน้ำกรวดเด้อใครมีน้ำแผ่บุญแผ่กุศลมีส่วนกุศล ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ภิติโย วิวาชันตุสัมภโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาหนะสีริสนิจังบุทาปจายโนจันตาโรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังภา รังอายุโทภระโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขังสัทธาตาเมธาวิสุขังโสอธิคันจันติอายุงทาตวาภรังวันนังสุขังจัมปฏิภาณโททีคายุยาสวะโหติยานทายานทุปปัญจติติภวตุสัพพมังคารังระคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเทภวตุสัพพมังคารังระคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเทภวันตุสัพพมัง ระคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภาวันตุเต หันธรรมยังตังกนิกปัจจเวอนาปาทังปนามะเส ปาติสังขายโยนิ ปินทาปาทังปฏิเสวามิเนวะทวายานามาทายานามันตนาย วิภูสนายายาวะเทวะอิมัสสกายาสันติติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพรหมจริยานุขายาเอติปุรานังจเว ปฏิคามินวันจเวทนังนาอุปาเทสามิยาตาราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ
สาธุขอให้ได้ขอให้เป็นดังพระคุณเจ้าให้พรกราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา